ใช้ครีม MJ มา ครึ่งเดือน ก็ใช้ครีม MJ มา เกือบ2 อาทิตย์ เห็นได้ชัด ไม่ต้องแต่งหน้าเลย ไม่ต้องใส่แป้ง ใส่ครีม MJ 15 นาที ใส่ครีม MJ 15 นาที ระหว่างที่ใส่ครีม MJ 15 นาทีปั๊บรอให้ถู 15 นาทีก็ทาโลชั่นที่ตัว แล้วก็เดินไปล้างมือ พอใส่โลชั่น เดินไปล้างมือ พอเดินไปล้างมือเสร็จปั๊บก็ใช้ กันแดด กันแดด เท่าเม็ดข้าวโพด แตะ4 จุด 1 2 3 4แล้วถ้าเหลือนิดๆก็ทาโคลนจมูก แล้วก็ค่อยระบายลงไป แล้วก็หน้าก็ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องใส่แป้ง MJ เขาเลิศเลิศเลออลังการสุดยอดมะคุเตศทอด ชอบ MJ ค่ะ